สวัสดีจ้า ไม่ได้มาหลายวันเลยนะคะ มัวยุ่งอยู่กับงาน ไม่ได้มาหาเพื่อนๆเลย ตอนนี้ก็กำลังทำ เตรียมปลานะคะ เตรียมปลา จะทำข้าวกล่อง ไปส่งขายในโรงพยาบาลต่อนะคะ จัดผักต่อนะคะ จัดผักใส่กล่อง ผักเก็บจากสวนมาแล้วก็เอามาแช่เย็นไว้ ซอสนี่เป็นถุงซอสนะคะ ซอสที่ ปลาที่ใส่ถุงเมื่อกี้นะคะ ก็จะเรียง ต่อไปเลย ทีนี้เราก็จะจัดใส่ถุง โอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววะ20หรือเปล่า วันนี้วันที่20เดือน9เขียนบิลก็เขียน2ใบนะคะเพราะใบหนึ่งเขาก็ เอาไว้ให้กรรมการดูอีกใบหนึ่งเก็บไว้ให้เราดูพรุ่งนี้ตอนเช้าเวลาเราไปส่งข้าวเราจะได้รู้ว่า เราขายข้าวหมดไหม ถ้าเหลือก็เหลือกี่กล่องเขาก็จะเขียนไว้ในบิลนะคะ ก็เลยมี2บิลเวลาส่งข้าวก็จะเขียนไว้ ว่าเราส่งเท่าไหร่ เสร็จ ก็ เราก็จะเขียน วันที่ยัง <laughs> ลืมเขียนวันที่ วันที่20เดือน9ต้องเขียน2บิล ลืมแกแล้วเป็นงี้แหละขี้ลืม ลืมหน้าลืมหลังโอ้ บิลก็จะมี2ใบนะคะ ก็จะเขียน ชื่อเรา แล้วก็เราส่งวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรแล้วก็ส่งกี่กล่องแล้วก็ชื่อเมนู แล้วก็ราคาส่ง ก็ลงชื่อ แล้วก็เสียบไว้ ไปส่งก็คือเรา ไป ตี 5กว่าเขาก็เปิดแล้ว เปิดแล้วก็เข้าไปจัดเองนะคะ เข้าไปจัดเอง จัดเสร็จก็เอาบิลวางไว้ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะมานับก่อนว่าเรา ส่งกี่กล่องตรงกับที่เราเขียนไว้ที่บิลไหมถ้าไม่ตรงเขาก็จะแจ้งมาทางไลน์นะคะ ก็มีบางคนเขาก็ลืมนับหลง ก็มีนะคะ ก็เขาก็แจ้งมาว่า เขียนผิดนะอะไรแบบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะรู้ว่าหมดหรือไม่หมด ก็มารอลุ้นกันนะคะเนี่ยส่งข้าวก็ ดีว่าเราสามารถส่งได้ทุกวันในโรงพยาบาลเราไม่ต้องไปเหนื่อยตามตลาดนัด ครั้งก่อนลงตลาดนัดอยู่นะคะแต่ว่า ไม่ได้ ช่วงนั้นได้ถ่ายทำให้เพื่อนลงหรือเปล่ารู้สึกว่ายังมั้ง ช่วงนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube วางแผนไว้แล้วว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำ มาทำหลังตอนที่หยุด การลงตลาดไปแล้วเสียดายเนาะ ได้ถ่ายทำบรรยากาศให้ดูโอ้ยช่วงนั้นสนุกมาก จริงๆก็อยากจะทำอีกอยู่นะ แต่ว่าร่างกายจะไหวไหมอะทำลงตลาดอะ ช่วงนี้ต้องการบุกทางโรงพยาบาลก่อน จะเสนอเข้าไปอีกไม่รู้จะผ่านไหมวันก่อนเสนอไปแล้วไม่ผ่านนะคะ ทำเมนูเข้าไปให้เขาชิมก่อน ผ่านยากมากโรงพยาบาล ส่งไป2 รอบแล้วไม่ผ่าน เดี๋ยวจะทำส่งไปอีก เพราะว่าคุยกับเขาขอเขาไว้ว่าขอ เพิ่มนะอยากจะทำสัก3 เมนูเข้าไปแบบนี้ เพราะว่าอันนี้ส่งแค่เมนูเดียวนะคะ อยากจะส่งสัก3 เมนู จะได้มีรายได้มากขึ้นเพราะว่า เราก็ลุยเฉพาะช่วงกลางคืนกลางวันเราก็ได้นอนพักผ่อนดูแลสวนดูแลอย่างอื่นไปนะคะ เดี๋ยวก็ ขอตัวไปส่งข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวให้เจอกัน ยังไงก็ฝากช่องแม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีจ้า